เพิ่งมีข่าวใหญ่สะเทือนวงการ tech เลยครับ เมื่อยักษ์ใหญ่สองเจ้าประกาศดีลครั้งประวัติศาสตร์ ฝั่งหนึ่งก็คือเจ้าตลาดชิป เอ ไอ ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ส่วนอีกฝั่งก็คือบริษัทเก๋าเกมด้านเครือข่ายที่อยู่มานานหลายสิบปี นั่นก็คือ NVIDIA ครับที่ประกาศทุ่มเงิน หนึ่ง พันล้านเหรียญเข้าซื้อหุ้น NOKIA แค่ประกาศปุ๊บหุ้น NOKIA ก็พุ่งพรวดไปเลย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ตัวเงินนะครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจ NOKIA ในยุคปัจจุบันกันก่อน เขาไม่ได้ทำมือถือแล้วนะครับ แต่หันมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารแทน ซึ่งดีลนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจนมากครับนั่นคือการปูทางไปสู่เทคโนโลยี หกจี โดยหัวใจสำคัญของความร่วมมือนี้มีอยู่ สาม ขั้นตอนหลักๆ ครับ พูดง่ายๆก็คือ เอาความเก่งด้านซอฟต์แวร์ของ NOKIA มารวมกับฮาร์ดแวร์สุดเทพของ NVIDIA ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือดีลนี้เป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งในภาพใหญ่เท่านั้นเอง เพราะถ้าดูการลงทุนของ NVIDIA ช่วงหลังๆ จะเห็น pattern ที่ชัดเจนมาก คือเขาไม่ได้แค่ขายชิปแล้วครับ แต่กำลังสร้าง Ecosystem ของ เอ ไอ ทั้งระบบเลย แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันคือสัญญาณว่าเส้นแบ่งระหว่างการประมวลผลกับเครือข่ายกำลังจะหายไป เพราะในยุค เอ ไอ เนี่ย ตัว network เองก็ต้องคิดให้เป็นด้วย ก็ต้องมาดูกันครับว่า ใครจะเป็นคนสร้างโครงข่ายไฟฟ้าสำหรับยุค เอ ไอ นี้